ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่น้องต้นน้ำ พัทลุงวัยรุ่นสร้างตัว วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมา รับชม เอ่อรถโม้ปูน อีกครั้งครับผม วันนี้ครับใช้เป็นฮีโน่เหมือนเดิมครับ มาจากนาท่อมนะ ตอนนี้เป็นงานเทปูนแบบ ใส่รถเข็นนะ อ่า งานเทปูนใส่รถเข็นเอา นี่ครับมันนี้เป็นทำคอกวัวครับ นี่รอบที่แล้วครับนี่อยู่นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นการเอ่อใส่รถเข็นแล้วก็ไปเทตรงนู้น เอาละ เอาละ นี่ครับฮีโน่คันเดิมครับผม นี่ใส่รถเข็นเอา อันนี้อยู่ที่น่าจะประมาณห้าคิวครับตัวนี้ รถคันนี้ เป็นฮีโน่ร้อยเจ็ดห้านะครับ อืมวันนี้เอารถเข็นนะตัวนี้ใช้ นี่ ดูเนื้อสวยเลย สวยมากครับเนื้อ เนื้อกำลังสวยเลยครับปู เอาละ ดูไหลต่อ นี้ใช้รถเข็นครับ สุดยอด
ว่าเราเปิด ไม่กับว่าถึงอยู่กลางได้ไหมได้ว่านะไม่กับถึงเขาอยู่ เปิดเปิดได้ไหนกับว่าถึงอยู่กลาง
โอเคครับ อ่ะ เอามาทั้งหมดสามคันเลย ใส่กระมังต่อ ตัวนี้คอกวัวกว้างมากครับนี่เราจะเหลือเทหยอด นี่ ป้อมไหลมาแล้ว อืม นี่ครับ ใส่รถเข็นครับ มาแล้วคันชมพู สีหวานแหววเลย สุดยอดครับ อ่ะนี่เรามาดูวัวกันครับนี่เราพามาดูวัวครับนี่อันนี้น่าจะเสร็จแล้วครับนี่ อันนี้เรียบร้อยแล้วเหลือเหลือ ตอนนี้มาทั้งหมดสี่ตัวครับนี่ ตัวเดียวของผมเลยแต่ว่าของผมเนี่ย จะเป็นตัวสีแดงเงี้ยสีแดงจะไม่มีเขานะครับของผมเนี่ย แต่ของผมแต่ตัวของผมนี่ตัวลูกจะมีเขาแล้ว <laughs> เขายาวมาครึ่งหนึ่งแต่ว่าอยู่บ้านนะตอนนี้ตอนนี้อยู่เอ่อพาไปอยู่ป่ายางครับ <laughs> สวนยาง นี่วัวเยอะเลยครับ อันนี้มาแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าตรงนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เอาเฉพาะตรงนี้ก่อน กำลังเคี้ยวอิ่มเรียบอยู่ ดูสิ รถปูนอยู่นู่นนะ ไปนี่เลย จับได้ไหมเนี่ย ไปจับหน่อยสิ ไม่เคยจับนะ <laughs> อยากจับมากนะ ไม่รู้เขาเขาจะเออ ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้ จับหน่อยดิ จับหน่อยเออโอ้โหลุกขึ้นซะงั้น <laughs> เดี๋ยวจับหน่อย โอ้โหสงสัยจะ เอ่อ <laughs> ตกใจนะตกใจเรา สี่ตัวแหมขาวทุกตัวเลยครับแหมไปเดี๋ยวเราปูนกันต่อ นี่ครับ เอาปูนใส่รถเข็นอย่างนี้เลย อืม มาแล้วคันต่อไปสีแดง โอ้ ต่อแล้วครับ อืม โอเค คันต่อไป ชมพู มาสามคันโอเคจุดนี้ มาแล้วคันส้ม คันนี้ใหม่น่าจะเป็นคันใหม่เลยนะเนี่ยเพิ่งแกะกล่องใหม่ คันส้มต่อไปก็จะเป็นคันสีแดงนะ อันนี้ใช้รถเข็นอ่าไม่ต้องใช้รถปูนเทเพราะว่าอะไรมันต้องหยอดเป็นทางเป็นทางเป็นช่อง มาแล้ว ยอดครับผม เนี่ยคันชมพูก็มาแล้ว นี่มาติดติดเร็วๆเลย เนื้อสวยมากสุดยอดเลย คันส้ม คันใหม่ยังยังเอี่ยมเลยครับคันนี้ ดูรถขนปูนกัน ใส่รถเอาครับ หยอดใส่รถเอา โอ้โห นี่ สุดยอดเลยครับ นี่เอารถเข็นนี่แจ๋วเลยครับ สูสีชมพูครับ ชมพูเข้ม ต่อครับผม มาแล้ว มาแล้วคันส้ม คันใหม่สดๆ เนื้อสวยครับ ชมรถโม่ครับตอนนี้ เป็นคอกวัวลุงจิตครับรู้จัก รู้จักครับผมเป็นคอกวัวของลุงจิตแกทำคอกโคไม่ใช่วัวดิเออโคอ่ะ แกเลี้ยงโคของเหมือนของผมนี่แหละของผมก็เลี้ยงโคอ่ะ อ่ะคันส้ม ไหลมาแล้วอันนี้ใส่ผมคิดว่าจะมาประมาณห้าคิวมั้งโหลดมา เต็มแล้วเอานิดเดียวมันไม่ไหวเดี๋ยวมันหนัก มาละคันแดงครับสีแดงมาแล้ว ตามมาสีแดงครับ อ๋อ อืม แดงเต็มแล้ว ชมพูเข้มต่อ คันส้มมาแล้ว นู่นครับหยอดตรงนู้นครับเอาไปหยอดตรงนู้นครับ เป็นช่องช่องทางหรือว่ายังไงนะ ทำความสะอาดคอกวัวได้เป็นร่องน้ำมั้งคิดว่า น่าจะเป็นร่อง อ่ะหมดซะแล้ว ผมคิดว่าหมดแล้วนี่ อ่ะ หมดแล้ว หมดยัง อ๋อยังไม่หมดครับ น่าจะเหลืออีกนิดเดียวมั้ง หมดแล้ว โอเค คันชมพูต่อ เยอะ อ่ะต่อ โอเคครับผม คันสีแดงตามมาติดติด อืมใช้รถเข็นเอาวะ ไม่ต้องใช้เออ เพราะว่ามันเข้าไม่ได้ เพราะมันต้องหยอดต้องใช้รถหยอดเอา หมดยัง โอเค หมดยังเอ่ย ยังเหลือเยอะครับ ใส่สีส้มครับ หมดยังเอ่ย อ่าคันสีแดงต่อ เหลือเยอะ กล่อง ใช้คันแดง อืมเรียบร้อย โอ้ เอาเลย โอเคใส่กระบะเลย ใส่คันชมพูต่อ เนี่ย ใส่คันสีแดงต่อ ฮีโน่ร้อยเจ็ดห้า สายฮีโน่ผม อยู่นาอยู่นาท่อมครับคันนี้อยู่นาท่อมผมว่าอยู่นาท่อมครับ ชมพูต่อ คันสีชมพู นี่ครับมาหยอดตรงนี้เอง นี่ใส่ช่องนี้ครับนี่ มาพอประมาณ นี่เทตรงนี้ ไปที่ตรงนู้น นี่ครับหยอดตรงนี้เอา หยอด นี่ ตรงนู้นหยอดแล้ว นี่หยอดเป็นช่องช่องเขาเรียกว่าช่องอะไรนะ ระดับเหรอเป็น น่าจะเป็นที่ สักอย่างเนี่ยผมไม่มั่นใจมันคืออะไรนะ หยอดไอ้ ให้เวลาพวก เอ่อทำความสะอาดคอกวัวมั้งน่าจะเป็นใช่ครับน่าจะเป็นร่องน้ำไหลไป ไหลไปตรงนู้นน่าจะใช่ครับถ้าเป็นอย่างนี้ ตอนนี้วัวก็นอนหมดแล้วสงสัยอิ่มหนักเลยครับ กินหนักเลยอันนี้ใส่อะไรนี่ เป็นหยวกกล้วยไหมดูไม่ออกอะ น่าจะใช่อะเพราะผมใส่หญ้านะเพราะว่ามันชอบกินหญ้าเนี่ยพวกของผม จับได้ไหมเนี่ย โอเคจับได้นะตัวนี้ <laughs> โอ้น่ารัก <laughs> นี่น่ารักครับผม นี่นอนสบายเลยนะพวกเอง อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียหมดเลยครับ อ่าตัวเมียหมดเลยครับนี่ผมรู้ละนี่ดูจากตรงนี้ก็รู้นะดูจากลำตัวเนี่ย โอ้โหมีเขาด้วย <laughs> น่าจะดุแน่นอนแล้วตัวนู้น <laughs> โอ้โหเป็นกระทิงเลยเขา นี่ครับตอนนี้ก็หยอดมาได้ถึงนี่ครับนี่วัวอยู่นี่นี่โคครับจริงๆมันคือโคแหละบ้านผมมันเรียกว่าโค ของลุงจิตจะไม่ใช่ของผมนะ ของลุงจิตรู้จักครับแกเลี้ยง เดี๋ยวแกจะเอามาอีกครับนี่เอามาทุกตัวเลยนี่ที่แบ่งแบ่งยืนตรงเนี้ยโอ้โหเยอะเดี๋ยวผมพามาดูครับเดี๋ยวพามาเที่ยว มาดูฟาร์มของลุงจิตจะ ขอดูแล้วผม แหมโอ้โหตกใจครับเดี๋ยวผมเข้าใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะตกใจเดี๋ยวจะตื่นครับ เดี๋ยวจะตื่นเต้นนะ สงสัยจะอิ่มน่าดูครับหนูนอนเคี้ยวสบายเลยครับนี่ <laughs> ไปดูรถปูนต่อ ตอนนี้เทร่องเดี๋ยวจะมาสุดตรงนี้ครับแล้วก็ เสร็จแล้ว เสร็จตรงนู้น ถึงตรงนู้น นี่ครับ นี่ตัวนี้งงเลย ตัวนี้จะงงหน่อยว่าเอ้ยถ่ายฉันทำไมหล่อนจะนอน <laughs> ปั่นนะ <laughs> วาซาน อีบาที่นี่ <laughs> วาซานเด้คือว่าจังซาน นอนสบายเลยนี่ ใส่ว่าวภาษาลาวแล้วพี่น้อง <laughs> ไปดูรถปูนต่อ เอาละตอนนี้เขาทำไปได้เออจะสุดร่องแล้วนี่ จะเสร็จแล้ว โอ้เหลือเยอะ ไปต่อแล้วผม สีแดงต่อ สีแดงจะเสร็จแล้ว สีชมพูมาแล้วอ่ะจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยว
ตอนนี้
ไปก็เก้ก่อน ไปกับเก้เดี๋ยวจับเต่าด้วยจัง
นุ่นไปเทตรงนู้นแล้วจะเสร็จแล้ว ทำเป็นช่องไหลไหลน้ำทำความสะอาดคอกวัว เอาไว้ฉีดคอกวัวน่าจะใช่ครับ ฉีดพวกอุจจาระอย่างเงี้ยอุจจาระวัวแล้วก็ฉีดทำความสะอาดแล้วก็ให้ให้ น้ำมันไหลเอา น่าจะใช่ครับ รู้นะ ส้มมาแล้ว ใส่ต่อ จะเสร็จแล้ว อ้าว ตอนนี้ก็เหลือประมาณสักกระมังครึ่งครับเหลือครึ่งเดียว ปูนก็จะหมดแล้วหนึ่งตอนนี้จะเสร็จแล้ว เทเป็นช่องไหลเอา เทร่องครับ เทร่องงานเทร่อง มาแล้วคันชมพู ตอนนี้เหลือครึ่งเดียวจะหมดแล้ว อ้าวลุงจิตมาแล้วหนึ่งขับรถกระบะมาแล้วหนึ่งรู้จักครับผมหนึ่งคันเขียวกระบะ ลุงจิตเจ้าของโคครับนั่นแหละเจ้าของคอกวัวนี่แหละหนึ่งมาแล้ว ไม่รู้แกมาจากไหน วัว
ไม่เลย
อ่ะปูนน่าจะหมดแล้วหนึ่งเดี๋ยวที่เหลือใส่กระมังเลย โอเคหมดแล้วหมดแล้วนี่ ร้อย
ไม่ได้มานะ ไม่ได้
เอ้ยหมายความว่าแล้ว เนี่ยน้ำไม่แล้ว หนึ่งลุงจิต ตอนนี้ปูนหมดเรียบร้อยผมไปล้างโม่ได้เลยครับ เสร็จแล้วนี่ นี่ให้ดูร่องนี่ทำไปถึงตรงนู้นครับ นี่เสร็จแล้วดีเจ้าของลุงจิตเองครับนี่เสื้อฟ้ารู้จักครับผม ตอนนี้รถโม่มาล้างโม่เรียบร้อยครับผม ตอนนี้จะเดินทางแล้วเสร็จแล้ว วันนี้ใช้คันเดียว สามชาอีกหน่อย ไปแล้ว โอเคครับจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ